ปลานะครับ
โลละ80ค่ะ
พันอะไรอ่ะ
บิ๊ก KL ค่ะ ระหว่างกว่าบาท
โลเท่าไหร่นะ
400
กรอบหวานนะครับ นี่ครับ ทอดร้อนๆเลยนะ10 บาทไม้เริ่มเลยครับ
ไม่เลิกขายแล้วไง
สุดยอดครับร้านนี้
ขายอยู่
ไข่หงส์นะครับ กล้วยทอดนะครับ เจวันนะครับเจวันเป็ดพะโล้นะครับ
170เป็ดย่าง200
ไก่ต้มน้ำปลาตลาดนี้นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด เอสโซท่าจีนนะครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับที่นี่นะครับ นี่ชุดละ70 บาทนะครับ แตงโมนะครับ
มาซื้อ 2 งวดนี่
เป็น อาหารทะเลนะครับ240ตัวเริ่ม
ทำไมจ้าสดๆเลยค่ะ
ครับ แมลงนะครับ นี่ก็ไก่ย่างนะครับ เดินด้านนอกอยู่นะครับ ตลาดใหญ่นะครับตลาดนี้นะครับคนเยอะมากนะครับ ไก่นะฮะ
25 บาท โลเป็ดย่างกันเลย
โอ้โห
หอยลายจ้าแล้วอ้วนใหญ่เลย35 3 โล
ร้านนี้ร้านใหญ่เลยนะ โอ้เป็ดครับผม เจวันนะครับเจวันเป็ดพะโล้นะครับ
170เป็ดย่าง200
เป็ดย่างตัวละ
420
420เหรอครับโอ้ครับผม นี่ครับ
แล้วอ้วนใหญ่จ้า หอยลงได้นะ
ครับผม นี่เป็นกุ้งเต้นนะครับ เต้น
นะ
นี่ครับ
เมืองกาญค่ะ
โอ้โหอินทผลัมนะครับ
โลละ400ค่ะ
โลละ400นะครับ มาจากไหนนะครับเนี่ย
เมืองกาญค่ะชิมได้นะคะหวาน
เมืองกาญนะครับ
ชิมได้ค่ะ
ชิมได้นะครับ
หวานค่ะ
สีแดงนี่พันธุ์เดียวกันเหรอ
คนละพันค่ะ
คนละพันธุ์นะครับเดี๋ยวจะลองชิมนะครับผม
โลละ80ค่ะ
พันอะไรอ่ะ
มิ KL ค่ะ จะหวานกว่าบาฮี
โลเท่าไหร่นะ
400
กรอบหวานนะครับ
นี่ปลูกกันเยอะนะ
โอ้โหสุดยอดครับครั้งแรกที่ได้กิน อร่อยครับ
กล่องละ 100ค่ะ
สีแดงนี่มันต่างกับสีนี่ยังไงครับ
สีแดงเวลากัดเข้าไปมันจะฝาดออกรสชาติฝาด
ฝาดเหรอครับ
ฝาดฝาดแต่ว่าพอเคี้ยวไปมันก็จะหวาน
ก็ลูกอินทผลัมสดเนี่ยแหละ เนี่ยเขาเรียกอินทผลัม
เนี่ยครับ
ที่เขาจะกิน อย่างงู้น
กินแบบนี้เหรอ
นี่จะกินเขาจะกินชุดนี้ คนไม่เคยกินคนไม่เคยรู้นะ
ออกฝาดนะฮะ
ใช่สีแดงจะออกแต่ถ้า
แต่ว่าหวานนะครับหวานนะ
หวานแต่ถ้าสุกแล้วเนี่ยแดงกับน้ำตาลเลยหวานเจี๊ยบ อันนี้คือสุกแล้ว อินทผลัม400
หวาน หวานแซ่บพอเลย
ถ้าสุกมันจะหวานแบบ เจี๊ยบเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลยครับ
มันแก่จัดนั่นแหละแต่ว่ารสชาติจะเป็นอย่างนี้เองถ้าไม่สุกอ่ะ
ครับผมโลละ400
ใช่
เนี่ยมาอุดหนุนก็ได้นะครับ เอาไหม ครึ่งโลครับพี่
ได้ปนกันได้ปนไหม
ปนครับปน
ถูกกว่าไปสวนแน่นอน
ครับผม
สวนเอง
อันนี้สวนพี่เองเหรอครับ
เอาอันนี้เอาสุกไหมหรือว่า
เอาปนไปนะครับ ปนไปงั้นนะครับ
แต่รสชาติมันจะออกฝาดนิดๆนะฝาดกว่าถ้าเป็นพวกเนี้ยจะหวานกว่า ถ้านี้จะออกฝาดคนละพันกันค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรคะ
คะ KL ค่ะ หวานนะคะก็จะเป็นพันธุ์หวานได้ค่ะเด็ด เด็ดทานเลยอ่ะ
สุดยอดครับ เป็นพวงเลย ได้ครับ
เวลาทานกัดทางของขวางค่ะจะได้รสชาติ ไม่เคยกินเลยนะเนี่ยครั้งแรกนะกัดทางขวางค่ะจะได้รสชาติความจะแบบนี้กันถ้ากัดทางนี้มันจะถ้ากัดของขวาง
นี่ครับ นี่ครึ่งโลนะครับ
ครึ่งโลค่ะ
ครึ่งโล
ขอบคุณค่ะ
ครับผม นี่น้อยหนานะครับ เริ่มเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำวุ้นก็มีนะครับแก้ว20 บาทนะครับ โอ้ตลาดนี้ใหญ่จริงๆนะ
อะไรดีคะ เดี๋ยวไหนมาดูสิคะ
นี่
ไม่เลิกขายแล้วไง
สุดยอดครับร้านนี้
ขายอยู่
ไข่หงส์นะครับ กล้วยทอดนะครับ
ขอบใจจ้า อะไรดีคะร้อนๆค่ะ
น้ำพริกนะครับ ร้านใหญ่แล้วร้านนี้ฮะ นี่ครับ ใครชอบปลาแห้งนะครับร้านนี้เลยนะ ปลาแดดเดียวนะครับผม
ไปจ้าดูก่อนจ้า
สุดยอดครับ คนเยอะนะครับ ไข่ต้มน้ำปลานะครับร้านนี้ เป็นหมูทอด10 บาทนะครับ นี่ครับ ทอดร้อนๆเลยนะ10 บาทครับมาเริ่มเลยครับ เป็นหมูยอนะครับ ไข่ทอดซูชิก็ร้านนี้นะ10 บาท ครับอันนี้เป็นน้ำพริกนะครับ
ต้มแกงเปิดไหมคะ
นี่อาจจะเป็นต้มยำนะร้านนี้นะ มีห่อหมกด้วยนะ โอ้นี่ ผัดไทยนะ สูตรโบราณนะ20 บาท เนี่ย จริงอ่ะ นี่เป็นข้าวแกงนะ โอ้ร้านนี้รุมอะไรกันนะฮะ เป็นอาหารทะเลนะครับเป็นกุ้งนะครับ ด้านนี้เป็นพวกเสื้อผ้านะครับ เป็นเสื้อผ้านะ ของใช้นะครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ว่าอีกโซนนี้จะมีอะไรขายนะฮะ น่าเป็นโซนพวกผักนะครับของสดนะครับ โซนนี้นะฮะ โซนนี้เป็นโซนผักนะครับ
บาทกันเลย 5 บาท.
เป็นผักนะครับร้านนี้ฮะไม่มีอะไรนะ ส่วนมากเป็นผักนะครับ ผักผลไม้นะฮะ
แม่กินมาอะไรที่
นี่ครับ มะม่วงนะครับ25 บาท ไม่มีอะไรนะฮะด้านนี้ ก็จะหนักเป็นทางของสดนะครับ ปลานะครับ ปลา ของสดนะทางนี้ครับ มีเป็ดนะครับ เป็ดครับผม อันนี้ขายไงครับ
โล120
โล120นะครับนี่นะครับทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือจะไปสับทำอาหารได้เลยนะ
แทนได้เลย
ครับผม ขอบคุณมากครับ <laughs> ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปเรานะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ